เห็นปะนี่มาเนี่ยว้าวไม่เห็นไม่เห็นหรอกว้าวไม่เห็น
แม่นบ่เนาะเหลืองเหลืองแม่นบ่พี่น้อง เอา ป้าด ปูดเป็นนักบุญคักป้า ด เฮ็ด เฮ็ดว่าเฮ็ดไปใส่เบิดหายากแท้ได้เฮ็ดบ่ยาย
ได้อยู่นะได้แกงอยู่เห็นว่าก็ได้
เอ อเห็นว่าก็เลย
ย่างจนขาลากน่ะ
<laughs>
ว้ายว้ายจิ๊กกะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดท้องปวดท้องโอ้ยโอ้ยปวดท้องนะโอ้ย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 หาเห็ดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะ
โอ้ยทำไมเมียมาลากกันเนาะหาเห็ดกับพ่อ
อะ โอ้ยเนาะบังเบิด พี่น้องเป็นตับเลยสะอ่อนน้ำข่อยบ่จ้า พี่น้องพอเห็นเร็วพอเห็นเร็วอุ้ยบ่ได้มาเสียเที่ยวดอกพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะอุ้ย ปากบึนฝนตกไหมฝนตกไหมพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยตกไหม โอ้ย ใส่น้องไม้พี่น้องเอ้ยหาเห็ดมาได้กับน้องไม้ไปกิน เออ น้องไม้ไผ่เฮากินน้องไม้ในป่าในดอย บ่ได้เห็ดเก็บไว้ทุกอย่าง หน่อย
โอ้ยมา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 เอาไปบ้านกูยังบ้านโอ้ยยาหาไว้โอ้ยมาหาไว้ดีกว่า
เร็วแน่เร็วแน่เดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวไปแน่
บอกว่าขยับไปแน่
โอ้ยมันต้องมีของสีนั่งเลยเนี่ยใส่ขยับยังกระดอกกระเดี่ยแท้ดักช่วยๆปะนั่นเตะ
ขยับรถนี่แม่เห็นไหมเนี่ยพี่ตะบวกเนี่ย
โอ้เขาบอกให้ขยับรถเนาะ
ว้าย
โอ้ยแต่มันหน่อยอุปุอปะคักเนาะ เห็ดเอ้ย โอ้ขบวชไปใครก็ได้
เอาไปข้างเลยยี่สิบบาทโอ้ยไปไปถึงจะไม่ได้บ้านฟังเลยโอ้ยโอ้ย อ้าวยายมันจะไปยิงโอ้ยทำไมเขาไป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 เขาไปหาเลยไปหาเลยโอ้ยขี่รถเขาแต่
โอ้ กำลังงามๆเลยค่ะโอ้ยล่มไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ
哎呦我的妈！
Why? Why? โอ้ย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 
นะนะ โอ้ยเหนื่อยเนาะขอไปเก็บซะเด้อ